สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของการสร้าง Action Plan ของโครงการครับสำหรับการสร้าง Action Plan นะครับก็จะมีเป้าหมายในการที่จะกำหนดขั้นตอนการทำงานของโครงการกิจกรรมนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่าโครงการแต่ละโครงการใช้เวลาการทำงานเนี่ยในขั้นตอนไหนนะครับขั้นตอนและก็มีช่วงเวลาไหนที่จะต้องดำเนินการอะไรบ้างนะครับสำหรับการใช้งานนะครับท่านก็จะต้อง ล็อกอินเข้าไปในระบบ Policy tracking นะครับระบบก็จะทำการตรวจสอบสิทธิ์ นะครับการใช้งานนะครับหลังจากนั้นนะครับตัวระบบเองก็จะแสดง หน้าจอนะครับให้ตามสิทธิ์ที่เรา เข้าไปใช้งานนะครับ หลังจากที่เราเข้าใช้งานนะครับเข้าไปที่เมนูที่ สองจุดหนึ่ง นะครับท่านก็จะเห็นโครงการต่างๆนะครับของหน่วยงานของเราเองเราคลิกที่ชื่อโครงการครับ หลังจากนั้นตัวระบบจะเปิดรายละเอียดของโครงการขึ้นมาให้นะครับ ท่านเลื่อนไปที่เมนูบันทึกขั้นตอนการทำงานนะครับตัวระบบจะเปิดแบบฟอร์มบันทึกขั้นตอนการทำงานให้นะครับท่านคลิกที่ปุ่มสีแดงครับเพิ่มขั้นตอนการทำงานของโครงการนะครับ อ พอเปิดขั้นตอนอคลิกที่ขั้นตอนการทำงานแล้วนะครับระบบจะเปิดแบบฟอร์มให้ รายการหลักต่างๆที่ท่านเห็นนะครับท่านจะต้องป้อนลำดับของขั้นตอนนะครับความก้าวหน้านะครับที่ขั้นตอนนี้จะต้องดำเนินการนะครับและก็ความก้าวหน้าสะสมนะครับรวมถึงวันเริ่มต้นและก็สิ้นสุดนะครับของขั้นตอนการทำงานนี้นะครับจากนั้นท่านมาที่ช่องขั้นตอนการดำเนินงานก็กรอกรายละเอียดของการดำเนินงานครับเช่นในขั้นตอนนี้เรา บันทึกเป็นนะครับการ แต่งตั้งนะครับขั้นตอนประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการดำเนินโครงการเราก็บันทึกรายละเอียดของขั้นตอนลงไปนะครับขั้นตอนการดำเนินงานตรงนี้นะครับท่านสามารถที่จะดูได้จาก โครงการเอกสารโครงการของท่านที่จะอยู่ในส่วนที่เป็น ขั้นตอนการทำงานนะครับว่ารายละเอียดของโครงการของเรานะครับที่เสนอผู้บริหารมีขั้นตอนการทำงานอย่างไรบ้างนะครับสามารถที่จะเอาข้อมูลในส่วนนั้นเข้ามากรอกในรายละเอียดพร้อมถึง รวมถึงการกำหนดขั้น ช่วงเวลานะครับเริ่มต้นและก็เวลาสิ้นสุดนะครับ ในการกำหนดขั้นตอนการทำงานครับก็จะหลังจากบันทึกรายละเอียดเข้าไปครบถ้วนแล้วก็กดที่ปุ่มบันทึกนะครับ เราสามารถที่จะบันทึกในขั้นตอนที่สองเช่นเดียวกันครับคลิกที่ปุ่มสีแดงระบบก็จะเปิดแบบฟอร์มบันทึกขั้นตอนที่สองให้นะครับ เราก็จะต้องรู้ว่าในขั้นตอนที่สองมีความคืบหน้านะครับ ชื่อว่าอะไรและก็มีความคืบหน้าและก็มีช่วงเวลาดำเนินการ ช่วงเวลาไหนนะครับอันนี้จะต้องคลิกที่ปุ่มวันที่เริ่มต้นนะครับคลิกที่ปุ่มวันที่เริ่มต้นระบบก็จะเปิดปฏิทินมาให้นะครับท่านก็คลิกวันที่นะครับเดือนให้ถูกต้องนะครับ และก็วันที่เริ่มต้นและก็สิ้นสุดนะครับก็เช่นเดียวกันก็วันที่สิ้นสุดก็จะเป็นปฏิทินเหมือนกันครับ ในรายละเอียดของการทำงานขั้นตอนการทำงานครับก็กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับโดยดูจากเอกสารอนุมัติโครงการของทุกหน่วยงานนะครับที่ได้รับอนุมัติจากผู้บริหารหน่วยงานให้ดำเนินโครงการนะครับ ยกตัวอย่างเรากรอกขั้นตอนของการตรวจสอบข้อมูลนะครับใน กิจกรรมตรวจ ของการติดตามประเมินผลการปฏิบัติราชการของหน่วยงานสังกัดกรุงเทพมหานครคณะที่สองเนี่ยนะครับพอบันทึกรายละเอียดของขั้นตอนเข้าไปแล้วนะครับก็กดที่ปุ่มบันทึกสีเขียวที่มุม ขวาล่างนะครับตัวระบบเองก็จะนะครับก็จะบันทึกกิจกรรม ที่เป็นขั้นตอนของส่วนนี้เข้าไปนะครับเช่นเดียวกันความคืบหน้านะครับความก้าวหน้าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องได้นะครับก่อนที่จะกดปุ่มบันทึกครับ หลังจากกดปุ่มบันทึก เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวระบบนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นภาพรวม ของโครงการครับว่าในโครงการกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมติดตามและประเมินผลการปฏิบัติราชการของหน่วยงานสังกัดกรุงเทพมหานครคณะที่สองเนี่ยปัจจุบันเรามีการป้อนเข้าไปแล้วสองขั้นตอนนะครับในแต่ละขั้นตอนมีความคืบหน้าอยู่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับถ้าต้องการป้อนขั้นตอนที่สามเราสามารถที่จะป้อนคลิกที่ปุ่มสีแดงครับเพิ่มขั้นตอนการทำงานของโครงการนะครับในขณะเดียวกันก็กรอกเหมือนเดิมครับว่าในความคืบหน้าของขั้นตอนนี้มีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับมีวันเริ่มต้น อยู่ที่วันไหนนะครับก็คลิกที่ปฏิทินนะครับวันสิ้นสุดอยู่ที่ วันไหนนะครับก็ให้สอดคล้องกับเอกสารที่ได้รับ อนุมัติจากผู้บริหารนะครับเช่นเดียวกันชื่อของขั้นตอนนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานที่อยู่ในเอกสารโครงการนะครับของหน่วยงานนะครับกรอกรายละเอียดให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึกนะครับในส่วนนี้ความสำคัญของการบันทึกขั้นตอนก็คือในระบบ Policy tracking จะมีการ alert ขั้นตอนการทำงานของโครงการให้หน่วยงานต่างๆได้รับทราบว่าสิ่งที่วางแผนไว้เนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องดำเนินการหรือว่าล่าช้าออกไปหรือไม่นะครับอันนี้ก็เลยเป็นความสำคัญของการบันทึก วันเริ่มต้นและก็วันสิ้นสุดของแต่ละโครงการนะครับในระบบนะครับอันนี้เรากรอกรายละเอียดของขั้นตอนที่สามให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มบันทึกนะครับจะเห็นว่าที่หน้าจอในภาพรวมของตัวระบบ Policy tracking นะครับในหน้าจอของการบันทึกขั้นตอนการทำงานก็จะมีขั้นตอนเกิดขึ้นสามขั้นตอนนะครับในแต่ละขั้นตอนก็จะมีความก้าวหน้าของแต่ละขั้นตอนนะครับและก็มีความก้าวหน้าสะสมมีวันเริ่มต้นมีวันสิ้นสุดนะครับรวมถึงนะครับตรงส่วนนี้ก็จะมีการ บันทึกนะครับ ผู้บันทึกข้อมูลเข้าไป ถ้าเราต้องการแก้ไขนะครับในขั้นตอนใดก็ให้คลิกรูปดินสอนะครับ ในขั้นตอนนั้นนะครับ ระบบก็จะเปิดแบบฟอร์มนะครับแล้วก็ดึงข้อมูลที่เป็นรายละเอียดของขั้นตอนนั้นให้มาแก้ไขนะครับถ้าแก้ไขถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เราก็กดปุ่มบันทึกนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนของการแก้ไข ขั้นตอนการทำงานนะครับจะเห็นว่าในระบบมีการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเดียวกันในขั้นตอนที่สองนะครับถ้าต้องการแก้ไขก็สามารถที่จะแก้ไขคลิกที่ปุ่มดินสอในขั้นตอนที่สองนะครับ ก็แก้ไข ชื่อขั้นตอนให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับตรวจสอบวันเวลาให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มบันทึกนะครับ หลังจากกดปุ่มบันทึกแล้วเราก็ตรวจสอบว่าข้อมูลที่เราทำการแก้ไขนี่นะครับ มีการแก้ไขในระบบ แสดงผลเรียบร้อยหรือไม่นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบันทึกขั้นตอนการทำงาน และก็แนะนำในส่วนของการแก้ไขขั้นตอนการทำงานของโครงการนะครับของหน่วยงานในสังกัดของกรุงเทพมหานครครับ คร่าวๆของการบันทึก Action Plan นะครับการขั้นตอนการสร้าง Action Plan นะครับของโครงการต่างๆของกรุงเทพมหานครก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ พบกันในคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ